อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
เออเออ Oh my god Oh my god Oh my god เขาเปลี่ยนท่าแล้วทีซะ
โอ้โห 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 โอ้ว้า อือหือ
เมียใหม่นะจ๊ะ
แล้วแม่จับเต้นนะ
เมียนวดดีมาคุยเซ็กซี่ไปแล้ว นี่ เท่าไหร่คะเนี่ย
200
ไม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
8ค่ะ
ว่าซาน